กับสบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, ฟังไทยฟังลาวเอฟซี FC, ต่างประเทศเน้องยนินดีต้อนรับเข้าสู่สองห้องเตียงหรือเก่าทุกคนซึ่งเอพีนี้นอรติ้งก็จะได้มาเว้าประเด็นเกี่ยวกับเป็นดราม่าฟังไทยฟังลาวทุกคนเนาะเรื่องมันมีอยู่ว่าคนลาวเนาะทีว่ารถรถของคนลาวฮะเด็กเกิดอุบัติเหตุยังสักอย่างเลยเรื่อว,ว่าทึกรถต่ำนาะติ้งกับโบฮูต้นปลายจะเหตุมันดีปันใดเนาะ ได้เอาเข้าได้ทรงนําเข้าไปแปลงอ,อูซ่อมแปลงอยูอูประเทศไทยเนาะซึ่งเป็นอูแห่งหนึ่งที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็เป็นอูที่ใหญ่แล้วก็เป็นอูที่คน oh. ลาวไล่คนเนาะนิยมใสในอูแห่งนี้เพราะว่าเขาจเจ้าอาจจะบริการดีแล้วก็จะเข้าหานกาใจดีแล้วก็ซ่อมแปลงดีะนะทุกคนเนาะซึ่งเครื่องอะไรมันก็จะเป็นประเภทดีมดขนาเทศให้คนลาวไล่คนเนาะเชื่อชื่อในอูแห่งนี้นะ ซึ่งในนั้นก็มีซีโอเ้าลาวคนหนึ่งเนาะต่วติ้งอ่าก็ซื้อบดไดายเธอบววุกนัวมมนเป็นข้องผู้ใดเนาะเพราะว่าอยู่ในประเทศลาวก็มีซีโอไล่คนเนาะที่ว่าพลิสินค้าเป็นเมค้าทีมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดทุกคนซึง่งเพื่อนท่านได้นํารถคันหนึ่งเนาะที่สภาพหยัยกเยิมเลยทุกคนเป็นรถนี้ฮอตโตโยต้ตตาเรนกูเซอร์ทุกคนซึ่งรถประเภทนี้ฮะนะจะเป็นรถที่นิยมใช้ยอยู่ในประเทศลาวเนาะเพราะว่า ประเทศลาวนะถ้าหากว่าผู้ใดขับรถคันนี้นะมันสมมุงึงว่ามีเป็นคนที่มีท่านาเนาะทุกคนเนาะเป็นคนที่มีท่านาลำรวยขนาดจึงสามารถขับรถประเภทนี้ได้ขนาดทุกคนเนาะนี้ห้อนี้ได้ขนาดซึ่งเจ้าข้องอูเนาะ่นก็ได้ออกมา ไลฟ์สดหรือว่าเอามาอัดคลิปทางทิกตอกเนาะโดยที่เพิ่นก็บอพอใจแหงเนาะที่ว่าชื่เศ้าอซีโอทางฟังลายนี้ยูทูกเพิ่นเนาะเพราะว่าผ่านมานะเพิ่นมีลูกค้าทางฟังลาวนี้ไล่ทุกคนเนาะอ่าบัว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าคนทางคนมีเลยที่ว่าเอารถไปเปล่งน้ำเพิ่นนะเ,นเ,นะเปล่งไล่คนเนาะกับบได้เกิดว่ามีดราม,ม่าแบบนี้เนาะแล้วที่มีดราม,ม่าก็ย้อนว่าเจ้าข้องอูนี่เล็งรัดเนาะให้เพิ่นเห็ด ซ้อมแปลงน,นะภายในหนึ่งเดือนทุกคนซึ่งจะข้องโอเพนกว่าเห็ดเห็ดบด้เป็นสายบด้เพราะว่าอยู่ใน o ูอข้องเพิ่นนะมันบด้มีเครื่องอะไหล่ที่ว่าประกอบคือเครื่องรถนห้อโตโยต้าเนาะทุกคนเลงกูเซอร์เพราะว่าอยู่ในไทยบบนิยมไซรรถแบบนี้ขนาะเนาะเพิ่นก็จาเป็นต้องได้สั่งจาก่างประเทิตคือเอโรบเนมา นำเข้ามาแล้วคนจึงจะซ่อมเปลงให้ขันท่าใช้เวลาโดนก็จะเป็นไปได้เนาะต่ว่าลิงรัดให้ซ่อมไวเพื่อจะเอาไปค่ายโตประมาณนี้เลยคนเนาะถ้าว่าไปเปลงใัประเทศไทยแล้วก็กลับมาประเทศเราค่ายโตนะประมาณนี้แหลเนาะเป็นรถมือส่องเลยขนาดเนาะเป็นลิงรัดเพิ่นแล้วก็ใช้คำดูทูกเพิ่นเนาะเพิ่นกับ่พอใจเขามีคลิปทุกคนเขาไปเบิ่งคลิปนำกานเนาะคลิปที่ว่าจะข้องอูกเป็นออกมาเวาความในใจทุกคนเนาะเขาไปฟังพร้อมกันตำรวจมาลอจับปู นี่ตำรวจมารอจับกูจับกูส้นตีนอะไรข้อหาอะไรวะแกนี่มันแอ่ามาตั้งสิวันเลยด้ยมันพี่ามันมันเยอะไามสำหรับพี่นล,ลูกค้าไม่เกียดเราก็ไม่สนใจฮะนะลูกค้าดูถูกเราก็กูก็ไม่สนใจนะไม่เอานะไม่ทำนะไม่ทำมอะไรก็เลยของมึงไม่ทำนะแรนด์คูเซอร์3า0จากสปปเวียงจันทนะเอามาซ่อมย้อมแมวเพื่อจะไปขายที่สปปนะ ค้าแบบนี้ปวดหัวนะเสียเวลาเสียสุขภาพจิตที่ของมันไม่มีอะไรครับผมก็อยากจะทํารถได้พี่เหมือนกันแต่ในเมื่ออะไรล่ไม่ไม่มีแล้วมันช้าตรงอะไรเพราะผมไม่ได้ติดต่อทางเดียวผมติดต่อหลายคนเขาก็ต้องผ่านกันอีกทีนึงว่าค่าอะไหล่เท่าไหร่ชิ้นนี้มีของไหมผ่านมาสิบวันพี่บอกว่าผมไม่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 สนใจไปไปไปไม่ได้ผมไม่ได้ยืนยันรับปากเลยครับว่าเอารถมาจอดซ่อมสาวัน อะไรมันอยู่ตน่างประเทศนำเข้ามา15าวัน20วัน natural. กว่าจะมาซ่อมกว่าจะมาทำรถชนมานะพี่คานยุคหน้ายุคจะให้ผมซ่อม30วันเป็นไปไม่ได้ครับผมบอกกับพี่ชายพี่แล้วเขามายืนเร่งยืนเร่งยืนเร่งเร่งเร่ผมบอกพี่ครับผมก็มีงานหน้าร้านอยู่เดีย๋ยวให้เด็กดูแลหรือจัดการไปอะไหล่ชิดไหนเสียเดี๋ยวผมเช็คให้ไม่อยากรับแล้วถูกกดดันเยอะเหลือเกินก็ไม่อยากรับแล้ว รถคันนี้ซ่อมเนี่ยมันต้องอะไรมีอะไรทังบ้างจะต้องรีดลงไม้ผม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 ริดแล้วไงริดไปแล้วผมริดให้เจ๊ดูแล้วนี่ไงเจ๊เจ๊เห็นไหมใบรายการอ่ะใจรอนเธอเป็นคนใจร้อนเธอจะรวยใจร้ข้างหน้าเป็นเหมือนนะเมือนวยสิหรผมผมตอนนี้ดูถูกแล้วครับดูถูกผมนะนะเขาบอกว่าถ้าใส่อารมณ์น่ะคุณจะไมื่รวยเป็นแบบซีอีโอแบบเขาโอ้โหเฮียดูถูกกูทุกอย่างเอาเป็นว่าเรื่องของมึงและกันไอสัตว์นะ อันนี้ก็เข้ามาที่ร้านนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างใหญ่เขาวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าสาเหตุการเปลี่ยนอะไรต้องมีอะไรบ้างนะฮะดูน,นะว่ามีอะไรเสียหายแล้วคงราคาก็ต้องมาลื้อดูก่อนครับว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากแค่ไหนแต่ดูจากสภาพแล้วก็โอ้โหก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนะโอเคไหมช่างโอเคไหมโอเคไหมช่างโอเคนะอ่ะนะโอเคครับโอเคครับ ทักทายครับทักทายครับจากราชนะอ e ีสปอร์ตที่ชลบุรีนะครับคลิปนี้บอกเลยนะว่าต้องมีการแยกแยะก,ก่อนนะครับเพราะมันเกิดดราม่าหนักมากเลยนะสำหรับรถคันนี้นะฮะต้องแยกแยะก,กันก่อนนะว่าเป็นที่ส่วนบุตรคลหรือว่าเหมารวมจริงๆผมไม่ได้เหมารวมประเทศลาวนะต้องแยกแยะก,ก,ก่อนอยากจะให้เพื่อนๆเอฟซีค่อยๆค,คิดวิเคราะห์แล้วก็ฟังและแยกแยะให้ด้วยนะครับว่ารถคันนี้คือเราที่เราเรา,เราปฏิเสธครับปฏิเสธที่จะซ่อม เพราะอะไรเพราะลูกค้าไม่ให้เกียรติเราเลยเขาคิดว่าเขามีตังค์แล้วก็จะฟาดหัวเราให้ได้เดียเด๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ทําให้เสร็จวันนี้เอาเลยเราบอกว่าอุ้ยพี่ผมไม่โอเคนะพี่นะซ่อมลดระดับแบบนี้ชนหน้ามายับนะถุงลมแตกหม้อน้ําอินเตอร์คาร์น้าแตกแก้มฝากระโปรงยุบยุบบูบี้คนันคัดซีไปหมดชนด้านหน้ามานะครับผมบอกพี่ของพวกเนี้ย อะไรต้องสั่งจากนอกจะให้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ผมทําให้ไม่ได้จริงๆนะเออแล้วต้องภายในสิบสาสิบวันด้วยนะอุ้ยพี่คันนี้จอดกับผมมาก่อนสงการสองเดือนกว่าแล้วอ่ะผมเพิ่งซ่อมช่วงล่างเสร็จนะฮะเพราะผมก็มีงานอื่นด้วยใช่ไหมล่ะหลายๆคันนะอยากให้เพื่อนๆเ,เข้าใจนะว่าผมเนี่ยมีปัญหากับคันนี้เราคุยกันไม่รู้เรื่องผมตัดความรำคาญทันทีเลยครับไม่ใช่ว่าอยากได้เงินนะผมอยากได้เงินลูกค้าลาวที่มาทำกับผมทุกคนเนี่ย คือผมอยากได้ตัง์หมดเรื่องอะไรที่ผมจะไม่เอาตังอ่ะลูกค้ามาแต่งกับผมผมก็ต้องได้ตังถูกป่ะผมก็อยากได้ตังแต่พอเมื่อแบบว่าทํางานแล้วเสียประสาทปวดหัวบอกเจ๊ครับเอาไปทําแถวบ้านเจ๊ไหมเออเผื่อแบบมันจะสะดวกกว่าเพราะทํากับผมเนี่ยมาจํากัดเวลาแบบนี้ผมทำไม่ได้จริงๆนะมาดูถูกผมโอ้ยคุณมาโหแบบนี้คุณไม่เป็นซีอีโอไม่รวยระดับพันล้านร้อยล้าน,านโอยพี่เจ๊ดูถูกผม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 ไม่โอเคแล้วนะ อุ้ยน้องอย่างงั้นอย่างนี้พูดจาเขาพูดจาดีนะแต่วางท่าเป็นผู้ดีครับพูดจาแบบว่าคุยโวใหญ่โตแบบอุ้ยพี่ผมก็แค่ช่างกระจกกระจอกผมไม่ไปสู้อะไรกับเจ๊ได้หรอกนะน่าจะเป็นมนุษย์ป้านะครับน้ำสง่งน้ําเสียงผมเห็นหน้าเห็นตานะเออแต่น่าจะเป็นมนุษย์ป้าแต่เราโพสต์หน้าโพสต์ตาให้ดูไม่ได้เดี๋ยวจะเข้าข่ายผิดพรบอรคอมพิวเตอร์นะเราก็จะแค่เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะว่าปัญหาที่พวกเจอเนี่ยไม่งปวดหัววันๆเนื่องเป็นพันเป็นเรื่องอะ วันแรกวันแรกที่ให้สไลด์ไปรับรถนะสไลด์ไปรับรถปุ๊บตกลงกันอย่างดีเลยวันนี้วันนี้เลื่อนอ่ะโอเคไม่เป็นไรพอไปรับอีกวันนึงปุ๊บบอกว่าเดี๋ยวให้เอารถอีกอให้เอาคนเนี่ยนั่งไปด้วยคนหนึ่งเออผมก็คุยกับคนสไลด์ที่เป็นบริษัทสไลด์เนาะเขาบอกว่าอุ й, ้ยพี่มันไม่มีกฎแบบนี้นะอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เลยยอมยอมให้มีคนผู้ติดตามมาด้วยมามาเฝ้าผม มาเฝ้าผมเป็นสิบสิบวันผมบอกเจ๊โทรหาเลยเจ๊ครับถ้าจะมาเฝ้าเป็นสิบสิบวันนี้ผมไม่โอเคนะทำรถแล้วต้องมานั่งเฝ้าผมไม่โอเคนะแต่ถ้ามาแล้วกลับมาได้มาเช็คของอะลงอะไหล่ได้อะโอเคตกลงกันตามนี้พอรถมาจอดปุ๊บผมก็ลื้อตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงยันบ่ายสามอะลื้อเช็คอะไหล่นะครับอะมาดูมาดูมาดูาดนะนี่ นี่ครับหลักๆจะเป็นด้านนี้ฮะคานหน้าบูบี้คัดซีเบี้ยวค<ห>านหน้าคานด้านซ้ายไปหมดฮะมอปัมอ๊ม ABS นะมารอทั้งวันแล้วบอกช่างผมก็ต้องพักเที่ยงเนาะเดินมาหาผมไอ้ผู้ติด,ดตามเดินมาหาผมบอกว่าคุณไม่สนใจรถเลย ผมบอกวิพี่ใจเย็นสิงานหน้าร้านผมก็มีช่างผมก็มีช่างผมก็ต้องไปกินข้าวพักกันบ้างเขาบอกอ๋อโอเคเนี่ยเขาเร่งผมมาเออผมก็ใจพี่นะว่าพี่เร่งแต่พี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะเพราะผมก็รื้อพอลื้อให้เสร็จปุ๊บผมขอราคาเลยราคาต้องมาเลยอูยพ้พี่ไม่ได้หรอกมันต้องเช็คพี่ดูสิครับนี่มันแลนด์ครูเซอร์สามร้อยผมจะไปหาอะไรจากไหนให้คุณย้ำของแท้ทุกชิ้นเราก็ต้องไปหาดีลเลอร์ หาร้านที่รู้จักในวงการผมบอกพี่เช็คให้หน่อยนะไอ้นั่นไอ้นี่ก็ต้องรอราคา3-4วันบางอย่างผมหาให้ไม่ได้เขาพูดกับผมคำเดียวว่าต้องเดี๋ยวนี้ราคาต้องมามันหลายวันแล้วนะมันไม,ไม่ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงอุย้ยมันเป็นงานที่ผมควบคุมไม่ได้อ่ะมันเป็นงานที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าใกูทําสีเนี่ยสามสีวันกูทําได้กูควบคุมได้ไงแต่อันนี้ควบคุมไม่ได้อะไรต้องสั่งจากญี่ปุ่นไฟหน้าข้างเดียวแสนสองเออนะคือเหมือนจะใช้เงินฟาดหัวผมทุกอย่างนะครับว่าเอาเงินไหมโอนเลยทุกคนมันคือ คือที่เจ้าข้องอูพนวาวเนาะบอสซ่ามันเล็งรัดให้ได้เพราะว่าเครื่องมันบอได้มีพร้อมอยู่ที่กับหาดได้ทุกคนเนาะเพราะว่าหลนดในมุนอับซับเลยขนาทางหน้ามันทน้มุนเลยเนาะมันก็ต้องได้เปลี่ยนได้เปลงไล่ยางขนาเนาะก็มีสซาเน็ตคนลาวเนาะเข้าไปตอบตกับคลิปที่เจ้าข้องอูพนเอาลงที่ทางฟังไทยเนาะว่าถ้าว่าเทียบไซยู่ประเทศลาวนะออยู่ประเทศลาวนาเปลงห้ามือกว่าเล้วคุณลงประจำเป็นตรงว่าไซเดือนหนึ่งมันอะห้ามือกว่าเล้วเนาะ คันท่าห้าวันห้ามือเล้วทุคนเนาะคือแปล่งอยู่ลาวเลยขนาดเนาะเพิ่นก็น่าจะคิดดีแหละจึงเอาไปเปลงอยู่ประเทศไทยไปไปไซอูไปไซบริการพี่น้องสาวไทยเนาะทุกคนเนาะซึ่งเครื่องมันบ่ได้มีกับโตัขนาดถ้าว่าอยู่ในลาวจ้งคิดว่าจะมีอยู่เครื่องนะเพราะว่ารถตัวนี้ยี่ห้อตัวนี้เพราะว่าอยู่ประเทศลาวไซรลาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศไทยเขาจะบม่ได้มีอยไซเดี๋ยมันจึงบม่มีเครื่องอะไรประเภทนี้เนาะแต่เพิ่นก็ ถ้าให้เวลาเพิ่่นก็จะเหตให้สําเร็จเต่ว่านี่เล็งดวนแล้วค็ใส่คาดูทูกเนาะเพื่อนก็บ่กพอใจทุกคนเ่ว่าจะพ่ายาเ,เลยพันถ้าหากว่ามาดูทูกเนาะมา,วามเวายงเจสซี่กันฮะนะเพิ่อนบ่าจะพ่ายค่ก็บ่กพอใจคือกัรเน้วทุกคนเนาะซริง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะถ้าห้างว่าเอจีธานใดมีความคิดเห็นแนวใดเนาะวา่าเป็นนำซีอีโองฟังลาวบอหเือาเป็นนำเจ้าของอบวหนึ่งในร้อยทุกคนเนาะร้อยในนั้นทุกคนต้องพาทุกคนก็ต้องให้เหตุผลว่าเป็นยนซีอีโอของฟังลาวเนาะโบไปบบควรไปเล็งหลัด้นและก็บโควรไปดูทุกคนแบบนั้นเนาะอันนี้คือเหตุให้เสียบทบาทระวังความเป็นมิตรไทยลาวเลยทุกคนเนาะอ่า คลิปนี้ก็ฝากด้วยทุกคนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้เดมไว้พบกันในคลิปหน้าเด้อก้าวสบายดี